ผมซูมไม่ถึงพี่ มา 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 โอ้โห พี่มาทางนี้สิ สวย สวยครับ กล้าซูมให้กันเปล่า เฮ้ย สวยครับผม สวยครับ สวยครับผม โอ้โห โอเคครับผมนะ ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่กับ LOL Cdogz LOL อะไรครับเนี่ย วันนี้เราก็มาเล่น caitlyn นะครับผมนะ บอกเลยว่าแม่ก็คือแม่นะ <laughs> เริ่มคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มากดติดตามไปเลย กดติดตามไปเลยนะ อย่าลืมนะ นี่ เอาวัวก่อนก็ได้ครับ อุ้ย เอา เรียบร้อยครับผม อุ้ย อุ้ย โอเค สวย ไปดิจ๊ะ นี่ เอาสิ เอาสิ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มาเอาอีกแล้ว เฮ้ย ฮิว ฮิวช่วย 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 อุ้ย อุ้ย เอ้า สวยครับผม โอเค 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 สวยเลยไม่รู้ติดอะไรตายนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค หมีอยู่กลางครับ ฉะนั้นเราใส่ป้อมหน่อยฮะ เอาสักเพจ สักเพจ น่าจะได้อยู่ครับ ได้เพจหนึ่งแล้ว เราจะถอยแล้วครับ โอเค เอายังไง เอายังไง เอายังไงเนี่ย เอายังไง อุ้ย ไม่โดน มาจ้า มายิงอยู่ มายิงอยู่ สวยครับ ยิงอยู่ครับ เอ้า ยิงอยู่จ้า เอาสิ เอาสิครับผม ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ โอเค สวยเลยครับ อุ้ย อุ้ย สวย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  สวยครับ อืม อืม เออ โอ้โห มากันสี่เลยเหรอ <laughs> โห มาเยอะเกิน นี่ นี่ โอเค โอเค เอา อุ้ย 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 โอเค เอ้ย อันนี้ สวยอยู่ เอ้ย เอ้ย โอ้ย นี่ไง นี่ไง เออ โอ้โห เอาอีกแล้ว ไปจ้า อืม อืม สวย โอเค เอาตัวเดียวกันพี่ เฮ้ย เนี่ย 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 โอเค อุ้ย แรงจัง แต่กดมากไปก็ไม่ดี <laughs> เอาละ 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 โอ้ โอ้ เกือบ เฮ้ย มีคนมั่ว มีคนมั่วทรงครับ เออ มีคนมั่วทรง มีคนมั่วทรง โอเค มาแล้วยาโซ สวยครับ เออ ซูมเลย โอ้โห ไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ย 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 เอาแล้ว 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 เอาอีกแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่ เอ้า โอ้โห ไอ้นี่ สุดยอด <laughs> ไอ้นี่สุดยอดนะครับผม ไม่ support ไง คิวเยอะ คิวเยอะ carry ไม่เป็นไรครับผม อุ้ย ได้ไหม ผมมีอาร์คชามาด้วย เอ้า มีวม โอ้โห โอ้โห combo กันโคตรสวย เอา โอ้โห combo กันสวย สวยแบบสวยจัดอ่ะ โอ้โห จะช่วยยังไงล่ะเนี่ย มาแล้ว แจ็คค่อยมาแล้ว เออ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง โอเค อุ้ยถอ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 ย <laughs> เหมือนเจอ เอา ดันคลิปก่อน โอเค เอ้ย โอเค สวยจ้า อุ้ย โอ้ย มาเลย มาเลย พึ่ม พึ่ม เออ เราได้ สวยครับ สวยครับผม สวยครับ ต้องงี้ตัว ถ้าบ่มีทารอนน่ะ <laughs> นี่ นี่ สวยครับพี่ สวยเลย สวยเลย เอาสิ เอาดิ เนี่ย เนี่ย โอ้โหย ยากอยู่พี่ ยากอยู่ ไปไหนละ อือหือ มาอยู่พี่ มาอยู่ มาอยู่ หู เฮ้ย สวย โอ้โห นิดเดียวอุตส่าห์สวยแล้วนะเฮีย อุ้ย หนาหนา หนาเติบ บอกได้ว่าหนาเติบครับ เอ้า ป้อมแตกหมดแล้ว เอาแล้วหมีมาหมีกับวัว หมีกับวัวแต่จังหวะนี้แจ็คลงครับ แจ็คลงครับไม่ต้องกลัวครับวัวตายนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเยอะเลย มาเยอะเลย อุ้ย ต่อยพี่ ซึม ผมซูมไม่ถึงพี่ มา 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 โอ้โหเออพี่มาทางนี้สิ สวย สวยครับ กล้าซูมให้กันเปล่า เอ้ย สวยครับผม สวยครับ สวยครับผม โอ้โห จังหวะนี้ ไปครับไปครับผม มา บอกเลย เอ้ย โอ้ไม่เข้าเลยนั่นน่ะ อุ้ย อุ้ยสวยสวยยิงฟรีอยู่ยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตนะเอาทารอนก็เอาทารอนดีโอ้ย สวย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  ไปจ้า เออ จบแล้วครับผมนะ GG GG ฮะ GG ครับจังหวะนี้โอเคครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับผมนี่เล่น AD ว่ะ เอาเหลืองเอาเหลือง จบเลยครับจบเลยครับผม นี่โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ